มอสไม่เคยเจออะไรแบบนี้ตั้งแต่มอสเกิดมาเลยไล่มึงออกมึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้ถอดเสื้อนั่นออกเดี๋ยวนี้มึงให้ถอดแล้วให้กูโป๊อะจำนวนเงินเนี่ยไปหาที่ซุกหัวนอนใหม่คือตอนนั้นเขาด่ามันเป็นชุดแบบด่ามันครึ่งชั่วโมงแค่จะร้องไห้จริง Happy Birthday ครับทุกคนมอส Monomoth นะครับเย้ทุกคนในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึงเวลานี้มาถึงแล้วทุกคนกับคลิปแฉ แฉที่ชนิดที่ว่าแบบว่าถ้าไอตัวต้นเรื่องเห็นเนี่ยได้ยินคลิปนี้เนี่ยก็คืออาจจะบินจากอเมริกามาที่ไทยเพื่อมายิงมอส
ということ。そしてその平和を
แล้วมอสอยากจะให้ทุกคนฟังคลิปนี้มากคลิปนี้สำคัญมากใครกำลังจะดูคลิปนี้นะครับกด pause กด pause เลยแล้วก็ไปเซเว่นนะครับไปซื้อขนมนมเนยมาดูคลิปเพราะบอกเลยว่าดราม่าเป็นน้อยมากที่จะเจออะไรอย่างนี้และมอสก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โชคร้ายถ้าใครติดตามซีรีส์ที่มอสทำคลิปรีวิวนะครับก็คงจะรู้ว่า
บอกเลยว่าแบบโดนไล่ออกแล้ววะอันเนี้ยเดี๋ยวมอสจะทำเป็นคลิปแยกบอกให้นะครับเป็นเรื่องของ dark side หรือเรื่องของอะไรที่มันแบบไป work and travel กูต้องเจออะไรวะเนี่ย
เกิดมาในชีวิตนี้ ยี่สิบสาม ปีของมอสไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยแล้วรู้สึกว่าต้องมาทำคลิปเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับแบบว่าให้คนแบบมาฟังว่าแบบเฮ้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเจออะไรอย่างนี้แล้วก็อย่าพลาดทำตามแบบมอสนะครับแล้วก็จะมาเล่าด้วยว่าไอ้สิ่งที่มอสทำเนี่ยมันแฟร์ไหมกับสิ่งที่มอสโดนด้วยนะครับผมก็คือเหมือนแฉนั่นแหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคทุกคนเพื่อความแซ่บซีสแล้วก็มันนะครับเพราะเรื่องนี้แบบว่าดูเด็ดเผ็ดมันมากก็เราจะมากินมาม่าเผ็ดมากนะครับมาม่าเผ็ดมากนะครับมาม่าเผ็ดมากนะครับเพื่อความซีซ่าไม่ใช่สปอนเซอร์แต่ว่าถ้าเป็นสปอนเซอร์ก็จะขายของให้แบบนี้นะครับมาม่าเผ็ดมากนะครับ ก่อนที่มอสจะบินไป阿拉สก้าเนี่ยมอสติดต่อกับน้าคนไทยไว้ครับผมที่พักอยู่ใกล้กับที่ทำงานเลยมอสทำงานที่ forty-nine State นะครับที่บริษัทเนี่ยเขาก็จะมีที่พักให้พนักงานอยู่ซึ่งมอสดูรูปกับดูราคาแล้วเนี่ยห้องไม่ได้ดีขนาดนั้นก็คือตามที่ทุกคนเห็นในรีวิวเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแพงกว่านะครับผมซึ่งที่พักกับคนไทยเนี่ยห้องดีแล้วก็จ่ายเดือนละสามร้อยดอลถ้าเกิดสมมุติว่าต้องพักกับที่ forty-nine State ใช่ปะมันจะจ่ายประมาณสามร้อยปลายๆก็คือประมาณสามร้อยหกสิบดอลอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มันสามร้อยดอลแล้วก็ห้องดีกว่าอะไรดีกว่าเราก็แบบเฮ้ยอยากจะไปอยู่มันก็เลยติดต่อน้าคนไทยคนนั้นว่าผมขอไปอยู่ด้วยนะครับก็ต้องจ่ายเงินเนาะอะไรอย่างนี้ซึ่งน้าคนไทยก็โอเคพอบินไปถึงที่阿拉สก้าเสร็จปุ๊บน้าคนไทยเขามีผัวฝรั่งครับผมเราจะขอเรียกว่าผัวฝรั่งนะเพราะเราจะไม่ mention ถึงชื่อเราจะไม่ mention ถึงอะไรเลยเพราะว่าพอแล้วเราจะพอกับคนเรานี้แล้วคือสำหรับมอนะคือจบไม่เอาไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งต่อกันเราจะไม่มีความบาดแค้นต่อกันนะครับซึ่งตอนนั้นมอสแค้นมากแต่ตอนนี้เราไม่แค้นกันแล้วนะครับผมตอนนั้นนะสามีกับน้องสาวก็คือเป็นเป็นอารมณ์เป็นน้านะแล้วกันมารับมอสที่สนามบินแล้วก็แบบเออสวัสดีว่าแบบขอบคุณมากเลยที่มารับคือทุกคนต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่มอสทำงานที่ forty-nine State ที่阿拉สก้าเนี่ยมันอยู่บนดอยซึ่งจากในเมืองไปบนดอยเนี่ยเราต้องเดินทางไปเองซึ่งตรงนี้บริษัทไม่ได้ support อะไรแล้วให้นะครับเราต้องเดินทางไปเองซึ่งถ้าจะเดินทางไปเองมันก็ต้องแบบเสียค่าที่พักโรงแรมก่อนเพราะเราแบบมาถึงเราจะต้องแบบพักผ่อนก่อนเราก็ต้องแบบเสียค่ารถอีกซึ่งมันหลายเป็นแบบแพงอะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่มอสไปกับเพื่อนเนี่ยตรงนี้คือไม่เสียเลยแม่ผัวฝรั่งเนี่ยเขาก็มีแผนจะขึ้นเขาเหมือนกันเขาเลยแบบเฮ้ยเอาเราไปอยู่ก่อนแล้วพอเขาขึ้นเนี่ยเขาก็จะเอาเราไปด้วยซึ่งจะได้แบบประหยัดตังค์ซึ่งตอนนั้นขอบคุณมากๆซึ่ง พอไปถึงที่บ้านปุ๊บเขาก็ให้ที่พักฟรี แล้วก็ให้ข้าวก็ทำข้าวอะไรให้ ก็คือได้นอนฟรีสองคืน พอวันต่อมาเนี่ยเขาก็พามอสกับเพื่อนเนี่ยไปฉีดวัคซีน แล้วก็แบบพาไปเที่ยวอุทยานด้วยคือตอนนั้นนะมอสกับเพื่อน appreciate มากคือตอนนั้นแบบขอบคุณแบบขอบคุณมากๆแบบว่าโคตรโชคดีคือแบบเราได้เที่ยวฟรีเราได้กินฟรีเราได้แบบจากในเมืองขึ้นบนดอยก็ฟรีคือมันประหยัดไปได้เยอะมากเกือบหมื่นกว่าบาทค่าโรงแรมก็ไม่ต้องเสียตอนนั้นแบบขอบคุณมากๆ
Morning กับ Morning วันนี้ก็คือ second day at Alaska ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เดนาลีพาร์คกันนะครับ ไปที่ทำงานของเรา แล้วก็ไปที่พักของเราที่เราจะพัก สาม เดือน <gasps> จากกันแล้วกับบ้านพักหลังแรกนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นเดนาลีกัน
จบ part แรกพอขึ้นบนดอยเสร็จปุ๊บมอสไปทำงานอยู่ที่ forty-nine State นะครับตามที่เคยเล่าไปเนาะเราไม่ได้ได้ทำงานในตำแหน่งที่เราสมัครไว้ ตอนแรกให้ทำเป็นคนเตรียมอาหารหรือ prep cook ทำได้โอเคไหว วันต่อมาให้ไปเป็นล้างจานไม่ไหว ไม่ไหวสองเดือนครึ่งต่อจากนี้ ถ้ากูต้องล้างจานมหาศาลเก็บร้านจนถึงตีสาม นอนตีสี่ตลอดสองเดือนครึ่งกูตาย กูกลับไทยกูตาย คือได้เงินมาเท่าไหร่ก็คือเอาไปแบบจ่ายค่าโรงพยาบาลเพราะกูต้อง admit กูต้องแบบสู่ขิตแน่นอนไม่ไหวฟ้าประทานพรมาครับผมไม่แน่ใจว่าฟ้าประทานพรมาหรือเปล่า วันที่มอสคิดว่าเฮ้ยกูจะไม่ทำที่ forty-nine State แล้วนาคนไทยก็ติดต่อมา ซึ่งโอเคมอสจะไม่พูดชื่อบริษัทแล้วก็จะไม่พูดด้วยว่าบริษัททำอะไรเพื่อจะได้เลี่ยงน้อยที่สุดแต่จะบอกแล้วกันว่า ตัวของสามีนะคนไทยเนี่ยเขาทำบริษัทเกี่ยวกับ adventure นะครับผมก็ไปเดากันเองนะว่าเป็นกิจกรรมอะไรแต่ว่าเป็นกิจกรรม adventure อย่างหนึ่งนะคนไทยโทรมาบอกว่ามอสที่ออฟฟิศเนี่ยมันมีเขาเพิ่งไล่ออกไปหนึ่งคนมอสจะมามอสสนใจอยากจะมาทำงานที่ออฟฟิศไหมให้ rate เงินเท่ากันเลย ตอบตกลงไปไปครับมอสไปมอสไปมอสเอา คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าขอแค่ให้กูหนีจากจุดล้างจานอ่ะขอให้กูหนีจากจุดนี้กูล้างไม่ไหว แบบมันไม่ได้ ด้วยความที่มอสอะก็พักกับเขาอยู่แล้ว เราไม่ได้พักกับที่ forty-nine นะถ้ามอสจะหนีหรือมอสจะอะไร ก็รู้สึกว่าเขาจะไล่มอสออกหรือไล่อะไรออกออกจากที่พักอ่ะเออกูก็มีที่พักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโอเคไปทำครับวันรุ่งขึ้นก็เริ่มทำงานทันทีเลยครับทุกคน ตอนมอสทำนะครับจะมีพี่อีกคนนึงเป็นฝรั่งเหมือนกันนะครับเขาก็ทำอยู่ก็คือเขาคอยจะ train งานให้มอสสิ่งที่มอสต้องทำนะครับก็คือรับโทรศัพท์หรือว่าแบบว่าพอมีอีเมลพออะไรมาเนี่ยเราต้องเปิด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 ว่าแบบโอเคหนึ่งวันเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสามรอบแบบรอบเช้ารอบเที่ยงรอบเย็นที่จะออกไปทำเป็นกิจกรรมนะครับเราก็ต้องดูว่ารอบเนี้ยใครชื่ออะไรกี่คนจำนวนกี่คนมา confirm ไหมมาจากโรงแรมอะไรและถ้าเกิดทำเสร็จจะให้คนขับรถขับไปส่งแบบไปส่งเขาว่าที่ไหนที่โรงแรมไหนอันนี้คือหน้าที่มอขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่งกูจะเรียนรู้ให้ได้อะไร feel นั้นแต่ว่าอันนั้นก็ประมาณช่วงวันแรกเนาะหลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บพอทัวร์มาถึง พอทัวร์มาถึงมอจะต้องไปเอาเอกสารเนี่ยให้เขาเซ็น มันก็จะเป็นส่วนใหญ่ของกิจกรรม adventure เนาะที่ว่าต้องให้เราอะเซ็นเอกสารว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราตายหรือสุดขีดหรือบ้งเนี่ยก็คือบริษัทไม่รับผิดชอบนะจ๊ะเป็นความรับผิดชอบของเธอเองเพราะว่าเราเสี่ยงมาแล้วอะไรประมาณนั้นตอนอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ยากอันนั้นเนี่ยคือมอสเรียนรู้งานวันเดียวอะได้เลยก็คือแบบมันไม่ยากก็คือให้เอกสารเซ็นแล้วก็แบบบอกเขาว่าเซ็นตรงนี้นะครับเซ็นตรงนี้นะครับอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยง่าย easy พอเขาออกไปทำกิจกรรม สิ่งหน้าที่มอสต่อมาก็คือ ไปถึงจุดประจำเพื่อถ่ายรูปถ่ายรูปตอนที่เขาเล่นกิจกรรมกันอยู่ ถ่ายรูปถ่ายพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บต้องรีบเบิ่มกลับมาที่ออฟฟิศนะครับเพื่อมาแต่งรูปแล้วก็ปริ้นรูปออกมาเพื่อวางขายเพื่อเวลาเขากลับมาเนี่ยก็จะมีรูปเอาไว้วางขายประมาณนั้น ก็จะเป็นหน้าที่มอสก็คือจะประมาณนี้นะครับพอขายรูปเสร็จปุ๊บก็เอาเงินเก็บเข้านะครับถามว่าทำสนุกไหมสนุกดีมากหลังจากที่มอสล้างจานอะไรมาเรามาเจองานเนี้ยเนี่ยคือมันมีกิจกรรมหลาย part ได้ทำเยอะมากแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากแล้ว rate เงินก็เท่ากันมอสก็ happy เก๋กูด ผ่านไปสองวัน <laughs> พอมาวันที่สามนะครับความชิบหายบังเกิดนะครับผมพอตอนเที่ยงถึงนะครับพนักงานคนแรกที่เขาโดนไล่ออกไปเรามามาเสียบแทนนะครับเขากลับมาที่ออฟฟิศก็คือมอสก็รู้จักนะเพราะว่าที่มอสพักก็คือเจอเขาอยู่คือเขากำลังจะเตรียมออกจากที่นั่นแล้วแบบจะเตรียมออกจากโรงเขาอะไรของเขาแล้วอะแต่ว่าตอนนั้นนะตอนเที่ยงของวันที่สามอะเขากลับมาที่ออฟฟิศมาคุยกับพี่ที่ train ให้มอสอยู่เขาน่าจะรู้จักกันแหละก็สนิทกันแหละคุยอะไรกันก็ไม่รู้เพราะว่าก็ไปคุยกันข้างนอกคุยกันเสร็จปุ๊บตอนเที่ยงครึ่งจูงมือเดินออกไปเลย ก็คือจูงมือแล้วก็เดินออกไปเลยเว้ยทุกคนเดินหายไปเลยซึ่งตอนนั้นมอสก็คิดว่าเออ ไปกินข้าวมั้งหรือว่าโอเคคงมีงานด่วนหรือแบบ คงมีอะไรสักอย่างมั้ง ซีด ผ่านไปสามชั่วโมง ระหว่างสามชั่วโมงนั้นโทรศัพท์เข้าคือปกติตอนที่มอสช่วยงานนะถ้าโทรศัพท์เข้าฝรั่งก็จะเป็นคนคุยอยู่แล้วแล้วก็แบบบอกมอสว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ให้เราทำ โทรศัพท์เข้ารับคือเราก็ฝึกอังกฤษมาเว้ยแต่เราก็ไม่ได้ถึงขั้นเตรียมใจตอนเราต้องเป็น call center คือ call center มันคือทักษะอังกฤษมันต้อง advance นะ get ปะคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังอังกฤษออกเราอะไรออกแต่แบบ ให้คุยเลยแบบกิจลักษณะจริงจังอะตื่นเต้นแต่ว่าโอเคเราก็ต้องทำสามชั่วโมงนั้นอะแล้วเป็นเหี้ยไม่รู้สามชั่วโมงโทรศัพท์เยอะมากโทรมาสิบกว่าสายโทรโทรโทรตอนนั้นสิบกว่าสายใช่ปะครึ่งหนึ่งก็ฟังรู้เรื่องแล้วมันก็จดไว้ว่าโอเคไอ้เหี้ยเนี่ยต้องการอะไรอีกครึ่งหนึ่งแบบว่าก็เหวี่ยงใส่เลยแบบว่า เฮ้ยขอเปลี่ยนคนคุยได้ไหมเฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวโทรมาใหม่นะเฮ้ยแบบพูดให้เข้าใจหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนนั้นก็นอยแต่ก็แบบโอเคเราก็อดทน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  ระหว่างที่ทำเจอพนักงานอีกคนนึงเป็นพนักงานชายเดินมามอสถามเลยเฮ้ย ไอพี่คนนั้นอะผู้หญิงที่แบบ train ให้มอสอะหายไปไหนแบบเฮ้ยหายไปไหนเขาหายไปสามชั่วโมงแล้วนะแบบว่าดูให้หน่อยได้ไหมหายไปไหนแบบเนี่ยยุ่งมากเลยเราแบบงงมากเขาก็หันมาอ๋อ เราไปแล้ว เรา กู train งานได้สามวันมึงลาออกแล้วแบบกิจกรรมที่มอสพูดทั้งหมดอะต้องทำคนเดียวคือตอนนั้นแบบ what สำหรับมอสนะมันคืออาการหน่อยเว้ยมันคือหน่อยหน่อยนี่หน่อยหน่อย ชีวิตกูมาที่阿拉斯ก้าได้หนึ่งอาทิตย์กูโดนอะไรวะเนี่ยมันเครียดมากคือตอนนั้นนะมอสอยู่阿拉斯ก้าได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ชีวิตอะไรของกูเนี่ยหนึ่งอาทิตย์คือวุ่นวายมากตอนนั้นคือมอสไม่ได้อัปเดตอะไรลงโซเชียลมีเดียเลยเว้ยที่มอสทำมันก็เลยโพสต์ลง Facebook ระบายครับผมเพื่ออัปเดตชีวิตตัวเองนะครับสิ่งที่มอสโพสต์มอสก็โพสต์เลยประมาณว่าสาบาน สาบานว่าโพสต์ประมาณนี้คือมอสลบโพสต์แล้วมอสจำ detail เป๊ะๆไม่ได้แล้วแต่สาบานเลยว่ามอสโพสต์ประมาณนี้ครับทุกคนแม่งเอ้ยโชคร้ายชิบหายมา阿拉斯ก้าได้อาทิตย์เดียวพอมาถึงก็มาโดนล้างจานพอหนีจากล้างจานมาทำงานที่ มอสพูดชื่อกิจกรรมแต่มอสไม่ได้พูดชื่อบริษัทนะ พอมาทำงานที่ ทำงานได้สามวันทุกคนในออฟฟิศก็ก็ออกกันหมดเลยทิ้งให้ทำคนเดียวเครียดบ๊วยอยากกลับไทย มอสโพสลงเฟซแบบนี้ มันนอยอ่ะมันนอยอ่ะทุกคนมันก็เลยโพสลงไปประมาณนั้นหนึ่งชั่วโมงต่อมาผัวฝรั่งนะครับมาพร้อมกับไฟในหัวประมาณสี่ร้อยองศาดีกรีนะครับผม
Surprise, motherfucker.
โมโนมึงอันนี้เวอร์ชันแปลไทยนะโมโนมึงโพสอะไรลง Facebook มึงโพสอะไรถึงมึงด่าอะไรถึงครอบครัวกูมึงด่าอะไรถึงบริษัทกูมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงมึงด่าอะไรฮะมึงทำอะไรของมึงมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงแบบเฮ้ คือด่าอะไรมาแล้วแล้วก็เฮ้อเกิดอะไรขึ้นมันก็บอกว่ามอสไปด่าบริษัทมันมอสไปด่าครอบครัวมันมอสแบบไปทรยศหักหลังความหวังดีของครอบครัวมันมึง ถ้าไม่ใช่พ่อแม่กูคือ เล่าอีกนิดนึงคือทุกอย่างที่มอสแบบตอนนั้นอยู่อ่ะคือแม่ของผัวฝรั่งเขาเอ็นดูมอสกับเพื่อนผู้หญิงคนนึงมากเขาเอ็นดูมากๆระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนที่มอสแบบไปอยู่ก่อนขึ้นเขาก็คือเขาเอ็นดูมอสมากๆเว้ย ไอตัวผัวฝรั่งมันก็บอกว่ามึงรู้ไหมถ้าไม่ใช่แม่กูขอไว้นะกูจะไล่มึงออกเดี๋ยวนี้กูจะ กูจะแบบทำยังไงได้กูจะไล่มึงออกมึงโพสต์ขอโทษเดี๋ยวนี้คือตอนนั้นอ่ะมันก็พยายามจะงงคือตอนนั้นเกิดมาไม่เคยเดินไม่เคยเจอใครพุ่งเข้ามาด่ากันอ่ะเนี่ยแล้วประมวลผลแบบประมวลผลตึ๊ดตึ๊ด ด้วยความที่เราก็พยายามที่จะสู้มอก็เป็นพยายามที่เป็นนักสู้พยายามจะเถียงกลับว่าเฮ้ยแต่ผมไม่ได้แบบใช้คำรุนแรงหรือผมไม่ได้ด่าอะไรหยาบคายหรือผมไม่ได้เลยนะผมแค่บ่นเฉยๆเขาบอกกูไม่สนกูไม่ฟังมึงขอโทษเดี๋ยวนี้แล้วคือมันเป็น feel แบบเขาก็แก่แล้วอะแล้วเขาก็แบบชี้หน้าด่าอย่างเงี้ยให้มอสทำไงจะให้เถียงกลับก็แบบกูสู้ไม่ไหวเพราะรู้ว่าแม่งแบบเป็นมนุษย์หัวร้อนอะมันก็แบบโอเคขอโทษตอนนั้นก็ขอโทษไปแล้วก็ลบโพสต์แล้วก็แม่งมันก็ไม่พิมพ์ขอโทษเป็นภาษาไทยบอกมึงขอโทษเดี๋ยวนี้มึงบอกคนในโซเชียลมึงเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยมันต้องพิมพ์แบบขอโทษแบบขอโทษด้วยครับตอนนั้นที่โพสต์ลงไปมอสแบบผิดเองอะไรประมาณนั้นซึ่งตอนนั้นรู้สึกแย่มาก โพสต์เสร็จปุ๊บมันก็ด่าห้ามมึงทำอย่างนี้ต่อให้ ต่อให้จะ mention ถึงดีหรือไม่ดีมึงห้ามพูดถึง mention ถึงอะไรเกี่ยวกับกูบริษัทกู แล้วมันก็เดินออกไปเว้ยมันก็นอยคือตอนนั้นจากนอยอยู่แล้วคือแบบเอือดแบบ ครึ่งชั่วโมงตอนแรกคิดว่าโอเคมันเป็นความผิดเราก็ได้ตอนนั้นก็รู้สึกนอยกับตัวเองครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคนไทยกับฝรั่งก็มา แล้วฝรั่งก็ถามว่าโมโนมึงจ่ายค่าที่พักหรือยังซึ่งตอนนั้นมอสคุยกับน้าเขาไว้ว่า มอสอะจะเอาเงินไปให้น้าโดยตรงแต่น้าก็บอกว่าไม่เอาไปให้เพื่อนอีกคนนึงที่เขาเป็นคนดูแลเรื่องเงินซึ่งเราก็ไม่ได้เจอเพื่อนเขา มอสก็เลยยังไม่ได้ให้แต่เตรียมไว้แล้วแล้วบอกว่าจะให้คือเราเตรียมเงินไปให้น้าแต่น้าบอกว่าให้มอสเอาไปให้เพื่อน เราก็เลยยังไม่ได้ให้เลยบอกว่ายังไม่ได้จ่ายแม่งก็บอกว่ายังไม่ได้จ่ายใช่ไหมโอเคกูกูไล่มึงออกกูไล่มึงออกมึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้คือมันเป็น feel ประมาณนี้เลยมันเป็น feel แบบคือมอสรู้สึกว่าไอ้ตัวผัวฝรั่งอ่ะเขารู้วิธีที่ทำให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เรามันไม่เหลือชิ้นดีเขารู้มันเป็นแบบสันดานเขาเลยที่เขารู้อะสิ่งที่เขาทำก็คือแบบเขามันจะเป็น feel แบบพูดย้ำๆทำให้เรารู้สึกผิดทำให้เรารู้สึกอยากตายเป็น feel นั้นเลยเว้ยเขาจะแบบกูไล่มึงออกมึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้คือแบบจะพูดทำเหี้ยอะไรแล้วคือแบบเขาก็มองหน้ามอแล้วก็ชี้แต่คือเขายังไม่ได้ทำลายมันนะอันนี้ก็ดีหน่อยแต่เขาแบบเอานิ้วมาประมาณนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มอสไม่เคยเกิดมา ยี่สิบสาม ปีมอสไม่เคยเจอเลยมอสไม่เคยเจอ อะไรแบบนี้ตั้งแต่มอสเกิดมาเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็จะพูดประมาณว่าแบบ look at my eye look at my eye look at my eye พอมอสมองหน้าเขาเขาจะบอกว่าใครพามึงไปฉีดวัคซีน แม่กูใช่ไหมใครเป็นคนที่ให้ซุกหัวนอนมึง ของที่พักกูใช่ไหมใครเป็นคนติดต่อก็เมียกูใช่ไหมทำไมมึงเหี้ยขนาดนี้ทำไมมึง stab back ทำไมมึงทรยศมึง betray มึงมึงเหี้ยมากคือตอนนั้นเขาด่ามันเป็นชุดแบบด่ามันครึ่งชั่วโมง คือด่านานมากเว้ยคือด่าด่าด่าคนเหี้ยได้ด่าแบบด่าได้ครึ่งชั่วโมงแล้วคือเราก็แบบเกิดมาไม่เคยโดนแบบอะไรขนาดนั้นนะเขาก็ด่าสิ่งต่อมาที่เหยียดหยามต่อนะครับก็คือมอสคือด้วยความที่เนี่ยอากาศหนาวมากเนาะเราก็ใส่เสื้อ hood ของบริษัทเขาเขาบอกว่ามึงถอดเสื้อนั่นออกเดี๋ยวนี้ มึงไม่สมควรที่จะได้ใส่เราต้องถอดเว้ยซึ่งโชคดีมากที่เราก็มีเสื้อรองเพราะถ้าเราไม่มีมันเป็น feel แบบมึงให้ถอดแล้วให้กูโป๊อะขนาดถามว่ามึงทำงานให้กูกี่ชั่วโมงสามวันใช่ไหมวันละสิบชั่วโมงใช่ไหมโอเคได้มันก็ควักมาให้ห้าร้อยดอลปาก็มันก็ไม่ได้ปาแต่เดี๋ยวหยิบมาให้ร้อยดอลแล้วก็แบบใส่โต๊ะตึ้งนี่ห้าร้อยดอลมึงเอาเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยไปหาที่ซุกหัวนอนใหม่ มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเหยียบในที่ property หรือแบบเหยียบในถิ่นของเขาอีก มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเหยียบ มึงต้องออกไปให้เร็วที่สุด ก็คือมึงไล่ออกจากงานและมึงก็ไล่ออกจากที่พักไปเลย เอาเงินห้าร้อยดอลนี้ไปหาที่ซุกหัวนอนใหม่ มึงไม่สมควร ที่จะอยู่ที่นี่ มึงห้ามเหยียบถิ่นกู
Stop it. Get some help.
ตัวมอสเลยเท่านี้ เท่านี้ คือตอนนั้นอ่ะมอสก็เดินออกมาใช่ป่ะแล้วด้วยความที่เราก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับแม่ของตัวผัวพูดถึงว่าว่าแม่เขานี่ดีมากจริงๆประเสริฐมากจริงๆแล้วตัวน้องสาวเนี่ยที่เรียกว่านาแล้วกันนะประเสริฐมากๆเขาเอ็นดูมอสมากๆเอ็นดูชิบหาย ตอนนั้นที่โดนไล่ออกหรือโดนอะไรเนี่ยพวกเขารู้นะเพราะว่าเขาก็อยู่ที่นั่นด้วย ตอนนั้นเขาก็มองมอสด้วยความแบบเศร้าๆอ่ะตอนนั้นก็แบบเราก็รู้สึกอายอะไรอย่างเงี้ยพอโดนออกมามอสทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าไอ้จุดที่บริษัทตรงเนี้ยคือที่พักกับอธิบายไงดีวะที่พักกับที่ทำงานอ่ะมันไกลมากแล้วคือพอเราเดินออกมาให้กูเดินกลับที่พักกูเดินไม่ไหว เราก็เทคหาสองคนนั้นว่าแบบช่วยไปส่งเราหน่อยได้ไหมเขาก็ตอบกลับมาเลยว่าได้ยินดีมากเลยห้านาทีผ่านไปเขาก็มารับเราเขามารับมอสแล้วก็ไปส่งแล้วตอนนั้นมอสไม่เหลืออะไรแล้ว คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบเกิดมามอสไม่เคยเจอความรู้สึกเนี้ยมันไม่เหลืออะไรแล้ว คือมอสนั่งในรถด้วยความแบบไม่มีวิญญาณแล้วว่าแบบในหัวคือแบบกลับไทยกลับไทยกลับไทยห้าร้อยดอลประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดใช่ปะก็รู้สึกว่ากูจะเอาเงินห้าร้อยดอลตรงเนี้ยกลับลงจากเขา แล้วก็จะให้พ่อโอนเงินแล้วกูจะบินกลับไทยกูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว คือแบบจะไปเก็บของกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว ก่อนไปอะมอสเตรียมของขวัญเป็นเป็นผ้าลายไทยเอาไว้ให้น้าคนไทยแต่เราก็ไม่ได้ให้แล้วมอสก็ appreciate กับอันนี้คือซีนดราม่าซีนดราม่าจริง ๆ คือแบบเราอันนี้คือเล่าแล้วคือจำได้ว่าตอนแรกที่มอสเล่าให้เพื่อนฟังอะมอสร้องไห้เลยนะเว้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบเราเล่าแบบเรา recap ให้ฟังแล้วเราร้องไห้เพราะว่าแม่งแบบซึ้งแล้วก็แบบอีเหี้ยคือมันดีจริงๆคือตอนนั้นเราก็นั่งในรถใช่ปะแล้วพอมอสเริ่มพูดอะความรู้สึกก็คือแบบมันก็ร้องไห้ออกมาแล้ว คือเรากั้นไม่อยู่เราก็ร้องไห้ออกมาเว้ยเราก็แบบร้องไห้ว่าแบบมอสขอโทษจริงๆ คือแบบเราก็ไม่รู้ว่ามอสจะทำผิดขนาดนั้นมอสรู้ว่าคือเราก็พูดพูดภาษาอังกฤษนะก็แบบเรารู้สึกแย่มากอะไรเงี้ยแล้วตัว auntie อ่ะเขาก็ทำอย่างนี้เลยเว้ยเขาก็แบบอย่างเงี้ยเขาไม่พูดกับมอสนะเขาอย่างเงี้ยแต่เขานั่งอยู่ข้างหน้าไงมันก็ไม่เห็นว่าเป็นอะไร เฮ้ยจะร้องไห้จริง แต่แบบพอกลับมาถึงที่พักใช่ป่ะมันก็แบบมอก็บอกเขาว่าโอเคคงจะไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหมหรือแบบคงจะไม่ได้เจอกันแล้วเนาะโอกาสที่จะเจอคงไม่มีแล้วเนาะขอบคุณมากๆที่แบบตลอดที่ผ่านมาที่ดูแลหมอมีอะไรจะให้ แล้วมอสก็เดินกลับไปที่บ้าน แล้วก็ไปเอาผ้าลายไทยไปให้เว้ยแล้วตอนที่มอสเดินกลับมาที่รถอ่ะเขาจอดอยู่อ่ะพอกลับมาก็เห็น auntie เขาร้องไห้แบบจะเป็นจะตายคือเขาก็เขาก็ร้องไห้เขาก็แบบเอาแว่นเข้ามาเช็ดแล้วเขาก็ร้องไห้เว้ยแล้วตอนเราแบบ คือที่มอสร้องไห้คือเจอเขาแล้วมอสร้องไห้ตามมอสรู้สึกว่า คือคือตอนนั้นสิ่งที่มอสโดนมา มันทำให้มอสรู้สึกว่ามอสเป็นคนเหี้ยมอสเป็นคนเหี้ยมากๆเหี้ยแบบเหี้ยแบบไม่มีที่จะสิ้นสุดอะคือเหี้ยที่สุดอะแต่แบบพอมอสเห็นว่า auntie เขาร้องไห้อะคือมอสรู้สึกว่าลึกๆมอสรู้ด้วยซ้ำว่า auntie อะรู้ว่าตัวผัวฝรั่งมันเป็นคนยังไง คือเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไง แล้วพอมอสเดินกลับที่รถอะแล้วเห็นเขาร้องไห้มันก็ร้องไห้ตามเว้ยเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีคนร้องไห้ในสิ่งที่แบบสิ่งที่มอสโดนอ่ะเขาร้องไห้อ่ะเรามอสรู้สึกว่าเฮ้ยกูยังมีค่าอยู่ใช่ไหมมันเป็น feel นั้นน่ะแล้วพอมอสเอาไปให้อ่ะเขาก็แบบปาดเช็ดน้ำตาแล้วเขาก็แบบเอาผ้าลายไทยไปเป็นสีชมพูลายไทยเว้ยแล้วเขาแบบว่าโอ้ย so beautiful ขอบคุณมากแล้วก็แบบเปิดหน้าต่างมาเราก็แบบกอดกันผ่านหน้าต่างแล้วแบบเป็น moment ที่แบบแล้วตัวแม่เขาอะที่นั่งอยู่อะก็ร้องไห้แบบร้องไห้แบบสะอื้นสะอื้นแต่ว่าตัว auntie จะร้องไห้หนักมากแล้วมอสก็ร้องไห้หนักแล้วก็กอดกันร้องไห้แล้วก็เอาไปให้แล้วคือแบบคือตอนนั้นเราก็ร้อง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 ปกติมอสแทบเป็นคนไม่ร้องไห้เลยทุกคนแต่แบบ ไม่ไหวแล้วคือตอนนั้นร้อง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 พอเขาขับรถไปเสร็จปุ๊บมอสเดินกลับไปเดินกลับก็ก็ร้องไห้ต่อพอเดินกลับไปที่พัก เจอสองคนนั้นที่เขาออกไปเออก็คือเจอวันนั้นแหละเขาเห็นมอสร้องไห้เขาก็เดินมาเลยผู้หญิงสองคนนั้นเขาเดินมาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมันก็ร้องไห้อยู่แล้วก็แบบอธิบายว่าแบบโดนไล่ออกแล้วแล้วก็แบบเล่าให้ฟังแล้วคือตอนนั้นมันก็เหมือนโกรธเขานะมันก็แบบว่าทำไมแบบพวกเธอสองคนหายไปแล้วแบบเนี่ยทำไมทิ้งมอสไว้แบบทิ้งไว้คนเดียวเกิดอะไรขึ้นมาแบบทำไมไม่บอกเราก่อนว่าจะออกเลยพวกเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ทำงานกับไอตัวฝรั่งอะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่แบบก็ขอโทษเหมือนกันว่าแบบเขาก็ขอโทษมอสอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องไห้แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ที่ฝึกงานให้มอสอะเขาบอกว่ามอสรู้ไหมตลอดที่สามวันมาเนี่ยพี่เห็นนะว่าแบบมอสตั้งใจมากแค่ไหนมอสตั้งใจพยายามมอสตั้งใจที่จะเรียนรู้มากๆมอสเก่งมาก คือตอนนั้นมอสฟังมาแล้วก็แบบ คือตอนนั้นเจอเจอคนไทยเจอที่เพื่อนคนไทยด้วยกันก็มึงกูไม่อยู่แล้วกูจะกลับไทยแล้วมึงลงเขาแบบยังไงกูต้องแบบลงให้เร็วที่สุดยังไงคือตอนนั้นอย่างนี้แล้วอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็แบบประมาณหกคนเหมือนกันนะก็คือมาล้อมคือเป็นเพื่อนที่สนิทมากก็แบบมาล้อมว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็เล่าทุกอย่างให้ฟัง ตอนนั้น detail แน่นเพราะว่ามันก็เพิ่งเกิดสดๆใหม่ๆมาแผลสดใหม่ ทุกคนก็ cheer up มอสคือมันก็จบที่ทุกคนอะ cheer up cheer up cheer up แล้วมอสก็โอเคเริ่มเริ่มผ่านมาได้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบว่ามอสมึงเก่งมากแล้วถ้าเป็นกูแบบเพื่อนผู้หญิงอะบอกว่าถ้ากูโดนขนาดนี้กูกูไม่อยู่แล้วกูคงออกไปออกไปตั้งนานแล้ว หรือแบบกูคงแบบนั่งเอ๋ออยู่ข้างหน้าคงไม่กลับมาแบบทุกคนก็เชียร์ว่ามอสเก่งมากที่ทนแรงกดดันขนาดนั้นจนแบบพาตัวเองมาถึงแบบอยู่ตรงนี้ได้ ทุกคนเก่งแบบมอสเก่งมาก คือตอนนั้นนะความรู้สึกมอสนะครับทุกคนคือคุณค่ามอสอะเหลือศูนย์ศูนย์แบบความมั่นใจที่ตัวเองมีที่มอสมีความพูดเก่งหรือความเก่งที่มอสเคยเชื่อว่าตัวเองมีอะเหลือศูนย์คือตอนนั้นคือศูนย์แล้วอะคือตัวฝรั่งอะมันทำให้ทุกอย่างของมอสอะเหลือศูนย์แล้วอะแต่ทุกคนอะก็พยายาม cheer up ว่ามอสไม่ใช่แบบนั้นหยุดคิดแบบนั้น มอสมีค่ามอสก็เลยเริ่มกลับมามีสติแล้วแบบโอเคโอเคเราเราเริ่มโอเคคือทุกคนก็แบบเชียร์เชียร์เชียร์จนเราแล้วแบบโอโอเค ความชิบหายก็ หายไปแล้วโอเคเราผ่านความชิบหายไปแล้วความโชคดีก็เริ่มบังเกิดครับผมโชคดีที่มอสไปทำงานสามวันใช่ไหมครับคือถ้าจริงๆถ้าเราโดดงานหลักสามวันเนี่ยเรามีสิทธิ์โดนไล่ออกได้สบายๆมากแต่ว่าตอนที่มอสไปทำสามวันเนี่ยสองวันแรกเป็นวันหยุดของมอสอยู่แล้วก็คือมอสโดดงานไปวันเดียว ความผิดก็เลยไม่ได้หนักสาหัสไปคุยกับ เอช อาร์ เอช อาร์ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็นั่งเปิดใจคุยกับเขาว่าแบบคุยว่าแบบทำไมเราถึงหนีทำไมเราถึงไม่อยากทำล้างจานแล้วทำไมเรื่อยๆคุยอธิบายกับเขาเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าหนีอีกอ่ะเขาจะ terminate วีซ่าซึ่งแบบ ขู่ terminate วีซ่ากูบ่อยจังวะเขาบอกจะ terminate วีซ่าแล้วก็จะไล่ออกแล้วที่พักเราก็ไปพักกับเขาซึ่งคุยเสร็จก็ย้ายของออกจากที่พักเลยซึ่งทุกคนแถมจ้าเรากำลังจะเตรียมย้ายของออกก็เตรียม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 พอมอสกลับไปเพราะว่าเราก็เอาของกระเป๋าไว้ไว้ที่ห้องเดิมเนาะพอไปถึงห้องเจอฝรั่งดักรออยู่ข้างหน้าถามว่าห้องเป็นไงบ้างแล้วมอสก็เดินพาไปซึ่งโชคดีที่คืนนั้นนะมอสก็เก็บห้องแล้วเพราะกูไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเขามาเห็นห้องโอเคห้องเคลียร์ห้องสะอาดเขาบอกว่าโอเคเฮ้ยห้องสะอาดดีมากนะโอเคห้องสะอาดดีมากแล้วเขาก็หันมามองหน้ามองอย่างงี้โมโนแล้วก็หันไปทำงี้เว้ยสาบานว่าทำงี้แปลเป็นไทยนะ ได้โปรด อย่ามาเหยียบที่ของกูอีกนะยกมือทำเงี้ยมอฟังแล้วก็แบบเป็นเหี้ยอะไร ฮะ กูจะออกแล้วไงเป็นเหี้ยอะไรวันต่อมาที่มอสเริ่มไปทำงานตอนนั้นเราคุยไปแล้วว่าโอเคเราก็แบบคงกลับไปเป็น prep cook มั้งก็ตอนนั้นพยายามคุยว่าแบบยังไงก็ไม่ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยใส่ชุดกำลังจะเตรียมหั่นไปหั่นผักไปอยู่หลังครัวนะทุกคนพอไปถึงปุ๊บเจอ manager หน้าร้านก็เป็น manager ที่ดูแลหน้าร้านอะเป็น host เป็นอะไรเงี้ยดูดูแลพวกข้างหน้าโมโน มาเป็น busser หน่อยวันนี้แล้วก็ฮะ มาเป็น busser หน่อยสิ่งที่มอรู้ต่อมาก็คือเขาเพิ่งไล่ฝรั่งที่เป็น busser คนหนึ่งออกเพราะว่าข้อหาเมาในหน้าที่นะครับก็คือเหมือนเขาดื่มมาทำงานแล้วก็เลยโดนไล่ออกพอทำ busser happy มากคือแบบพอล้างจานอ่ะมันเหี้ยจริงๆเว้ยมันเหมือนอยู่ในคอกอ่ะแต่พอเราไปอยู่เป็น busser ใช่ปะได้เจอได้ได้ทำได้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ย มันเหนื่อยแต่กูทำไหว มันไหวเว้ยมันเป็น feel เนี้ยเราก็เลยแบบ happy กับงานนี้มากผ่านไปสักพักตารางมอสที่ออกมาก็เป็น busser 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 แล้วเหมือนตอนนั้นอะมอสตั้งใจทำจริงๆเว้ยมอสขยันมากคืออันเนี้ยมอสกล้าอวยตัวเองเลยก็คือฝรั่งทุกคนอะแม่งชมมอสทุกคนว่าแบบคือชมมอสกับเพื่อนคนไทยคือส่วนใหญ่เด็กไทยทุกคนจะได้คำชมหมดแหละว่าขยันแต่เขาก็บอกว่าโมโนมึงเก่งมากมึงแบบมึงขยันมากคือหลังจบงานหลังจบวันนั้นอะเด็กเสิร์ฟอะก็จะให้ทิปที่เป็นเงินสดอะว่าแบบขอบคุณมาก appreciate มากที่แบบมึงช่วยงานวันนี้เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่รู้ไงว่า limit ของงานเราต้องทำขนาดไหนแต่คือมอสก็ช่วยทุกคนแบบช่วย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 แล้วทุกคนก็แบบนั้นมากแล้วก็ happy จนผ่านไปเดือนหนึ่งอะสติค่อยเริ่มกลับมาเว้ยคือตอนแรกอะเราก็ plan ทำ YouTube ทำอะไรไว้ทุกอย่างนะแต่พอเจอสิ่งนั้นเข้าไปอะล้มก็คือแบบ YouTube คือพับพับไปเลยพับพับ YouTube พับพับไว้ก่อนแล้วก็แบบเก็บ จนแบบพอผ่านไปเดือนนึงได้ทำ busser เรื่อยๆตารางงานเริ่มนิ่งเริ่มได้ไปทำงานสองเป็นแม่บ้านเริ่ม happy กับชีวิตเริ่มมีสติ เริ่มแบบเปิดตาเริ่มแบบมีสติว่าเออเออสติเริ่มกลับมาแล้วหลังจากขวัญเราเสียไปนานแล้วเราเริ่มกลับมาโอเคแล้วอะก็ค่อยเริ่มทำ YouTube เริ่มมีสติเริ่มกลับมาลงโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้ ข้อคิดนะครับทุกคนในสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่มอสอยากจะให้ทุกคนฟังอันนี้สำคัญมากนะครับทุกคนสำคัญมากจริงๆก็คือ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่ามอสแค่บ่นไม่ใช่หรอโอเคสิ่งที่มอสโดนเนี่ยมันหนักเกินไปจริงๆ แต่ล่าสุดเนี่ยมอสคุยกับพี่คนหนึ่งเนี่ยอยู่ในซอยเดียวกันเนี่ยเขาเขาเคยไป work เหมือนกันมาเป็นปีหนึ่งพอเขาฟังเรื่องราวเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเขา get ว่าทำไมฝรั่งถึงโกรธขนาดนั้นเขาเจอฝรั่งเนี่ยมีอะไรให้ไปพูดตรงๆ คือเราแบบเกลียดมันมากแบบโดนอย่างนี้แบบมันต้องคุย มีอะไรเนี่ยให้เดินแล้วก็แบบไปพูดเลยว่าแบบกูไม่พอใจคุย แบบฉันไม่พอใจต้องพูด แต่มอสก็แค่บ่นกับชีวิตนะพี่มอสไม่ได้ด่าอะไรบริษัทเขามอสไม่ได้แบบบริษัทเหี้ยมึงเหี้ยแบบมอสแค่บ่นกับชีวิตเฉยๆนะพี่เขาบอกก็นั่นแหละเขาไม่ได้แคร์เลยว่ามอสจะด่าคำหยาบหรือด่าอะไรเขาแคร์แค่ว่ามอสเป็นชั่นถึงเขาลงโซเชียลมีเดียซึ่งอีกประเด็นก็คือมอสพิมพ์เป็นภาษาไทย แต่น้าคนไทยไปแปลอะไรให้ฝรั่งก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งมอสรู้สึกว่าเขาคงเป็น feel แบบเสียใจในสิ่งที่เห็นมอสพิมพ์เขาเลยไปแปลอะไรไม่รู้ให้ฝรั่งฟังฝรั่งถึงโกรธขนาดนั้น เพราะว่าเขาก็พูดตลอดว่ามอสไปด่าครอบครัวเขามอสไปทรยศมอสไปอะไรซึ่งรู้สึกว่ากูไม่ได้โพสเลยขนาดนั้นซะหน่อยแต่ว่าตัวน้าคนไทยเนี่ยไปแปลอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับมอสอ่ะมันส่งผลกระทบกับ mental เลย เพราะหลังจากโดนไปอ่ะช่วงอาทิตย์แรกอ่ะมอสฝัน ถึงไอ้ตัวฝรั่งอ่ะเกือบทุกคืนฝันแม่งโดนแม่งด่าแล้วเราตื่นขึ้นมาด้วยความที่แบบนอยและเหี้ยคือแม่งแบบ ส่งผลเหี้ยๆโอเคจบแล้วทุกคนก็หวังว่าจะเคลียร์แล้วก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะเมาท์มอยฟังกันมันเวอร์นะครับว่านี่คือสิ่งที่มอสโดนนะครับกับการไป work เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ลืมไม่ลง แล้วก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับที่ถ้าไม่ได้ไป work and travel คงจะไม่ได้เจออะไรแบบนี้เลย และจะดีกว่าถ้าไม่ได้เจอนะครับผมแล้วก็เจอมาแล้ว แล้วก็รู้สึกเข้มแข็งแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองนะครับที่มอสผ่านอะไรแบบนั้นมาได้เฮ้ยมอสมึงเก่งมากที่มึงผ่านมาได้เพราะว่าพอย้อนกลับไปเล่าให้ฟังเนี่ย เออมันก็คงมีหลายคนจริงๆที่ถ้าอยู่ตรงนั้นของมอสแบบตรงเดียวแบบมอสเนี่ยมันคงไม่ไหวหรือคงแบบ broken กว่านี้แต่มอสก็ฮึบ ตัวเองมาจนแบบจนจบได้ก็เก่งมากเจ้ามอสประมาณนั้นนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีรีส์ Work and Travel แล้วครับ เป็นคลิปสรุปภาพรวมของการไป work ของมอสนะครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ยาวมากนะครับ ยังไงก็จะตั้งใจตัดแล้วก็บอกว่าทุกคนจะเห็นความตั้งใจของมอสในคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับพัน sub แล้วดีใจมากเลย ยังไงก็รอดูสู่มุ่งทะยานสู่หนึ่งหมื่น subscribe นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย